สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สิพามาเที่ยวงานเสน่ห์อีสานม่วนซื่นนะคะ อยู่บขส3จังหวัดขอนแก่นค่ะ เบิ่งเวทีหมอลำค่ะ ระเบียบวาทะศิลป์คนหลายหลายค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มื้อสุดท้ายค่ะ คนหลายคักค่ะ ป้าด เยอะมากเลย คนหลายคักค่ะมื้อนี้ค่ะ แล้วเป็นมื้อสุดท้ายพร้อม ป้าด มาแต่ไสเนาะคน บ่เคยมาเบิ่งจักเทื่อค่ะงานกับพุ่นน่ะคนหลายหลายค่ะพี่น้องคะ ปื๊ด พอดีมื้อนี้ฝนบ่ตกอากาศดีดีค่ะ แต่ว่าก็สิร้อนอบอ้าวจักหน่อยแต่ละคนนี่ต้องถือพัดเด้ค่ะพี่น้องคะต้องมีพัดประจำตัวค่ะ มันร้อนแล้วมันร้อนแล้วมันอ้าวเพราะว่าคนมันหลายค่ะ คนเยอะขนาดเลย เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศคนนะคะ เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องคะ ถ่ายเบิ่งคนก็จักมาแต่ไส หลายคักค่ะอุ้ยอ่อนซ้อนขนาดเลยค่ะ ป๊าด คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆค่ะ หลายคักค่ะ
ขอนแก่นพอจะมีอีเมลบ้างไหมคะขอนแก่นจ๋า ลุกขึ้นมาเริ่มหน่อยนะเมนะ ทางนี้มีเมไหมทางนี้ อุ้ยเมเยอะนะนี่ทางนี้นะ อันนี้คนไหนเมคนไหนเม
น่ารักสดใสแต่มีหัวใจเป็นคนเดียว ออกจากที่ไหนไม่มีทางจบแค่คนเดียว เอามาคืนนี้ฉันต้องเล่นกันแน่เชียว
ฉันอยู่ในแบบมันจะแต่มันบอกยังไม่แพ้ตอนนี้ต้องถึงยังไง คนขับก็หมักคนซิ่งก็หมักคงไม่ไหวเฮ้ย อีเมมันเต้นเต้นไม่หลับไม่รอดไม่รอด เมลอนเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเอาไป
ไป นั่นแหละ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เอาอีกเอาอีกค่ะ
เมลอนเมลอนเมลอนเลยแล้วไป
โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้ออกจากปากให้ไปสิ่งหนึ่ง
ไม่รู้ไม่รู้
กินใช่ไหม พี่เมย์ช่วยหยุดได้ไหมตกใจตัวเอง
สาม
โอ้ยเมาแล้วก็คันหูอะไรอยู่ในรูเดียวเอาเราเกี่ยวร่างกูเป็นสองคนไปดีไหมเมื่อวานยังร้องงอแงสักพักก็อยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผม
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
ไหนอะไหนอะเมย์ไหนอะ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเฮ้มา เมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย ตอนแรกว่าจะไม่แจกของรางวัล
อุ้ยมีเหรอวันนี้มาเหรอ
ขอหน่อยแต่วันนี้พิเศษนิดนึง
นี่ ไหนๆมานี่มหกรรมเสน่ห์ไทยเสน่ห์อีสานม่วนซื่นนครแก่นนะคะวันนี้งานเราจัดโดยหน่วยงานกองตลาดภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
วันนี้ขออนุญาตพิเศษนิดนึง
จ้าจ้า
เรื่องด้วยมันเป็นรั้วผู้ใหญ่มันเข้ามาลำบาก
ค่ะ
ขอเด็กๆวันนี้
เหรอ
ขอเด็กๆขอเด็กๆหนู
มีไหม
มีไหม อ่ะคุณหนูเสื้อแดงมาหาลุงหน่อยหนูวิ่งมาหาลุงหน่อยเร็ว เร็ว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 มาขึ้นมาขึ้นมา แป๊บเดียวมีไหมมีไหม มีไหมมีไหมหนูเสื้อแดงมา
เอากี่คนเอากี่คน
เอาสามคนมีไหมมีใครอีกอ่ะมาสองคนมา
สามคน ไม่วันนี้ลุงมีตุ๊กตาใช่ไหมลุงอ่ะ
มีเยอะมีเยอะลุงมีเยอะ
อ๋อลุงมีตุ๊กตา
มาครบยังสามคนอ่ะให้อีกสองคนให้อีกสองคนมา น้องเสื้อแดงมาน้องเสื้อแดงน้องเสื้อแดงมา
ขึ้นมาเลยลูกอีกสองคนลงมา
โอเค ครบแล้วครับครบแล้วครับโอเคน้องเสื้อแดงมาเลยจ้ะน้องเสื้อแดง
บนเวทีเลยค่ะลงมา
โอ้โห ขอโทษนะครับเมื่อกี้คุณน้องประกาศงานอะไรฮะ
งาน เสน่ห์อีสานมวลซืนมหกรรมเสน่ห์ไทย
ทำไมพี่ดูเหมือนงานวันเด็กเลยว่าวันนี้
ก็คุณเรียกเด็กขึ้นมาก็เหมือนงานมาเด็กได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค ว่า หนูรู้จักเพลงเมลอนไหมลูก อ่ะ
หนูรู้จักแล้วนะ
รู้จักนะ
อ่ะหนูจะมีหมายเลขของตัวเองนะลูกนะ
เอาอย่างนี้ดูน้องยังกลัวๆอยู่ขอเป็นเบอร์สุดท้าย
นะ
อ่ะ
นัดจากหนุ่มหล่อทางนี้นะ
อันนี้เบอร์หนึ่งหนุ่มหล่อเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้า
โอเค เดี๋ยวทั้งหมดจัดแถว ทั้งหมดจัดแถว
ทั้งหมดขวาหัน อ๋อน้องเขาไม่ได้ยินน้องเขาไม่ได้ยิน
อ่าลูกนะ
เอาโอเคกลับที่เดิมลูกกลับที่เดิมกลับที่เดิมลูกกลับที่เดิม
กลับที่เดิมลูกทั้งหมดกลับที่เดิมโอเค
โอเค เดี๋ยว2 3 4ขยับให้ลงนิดนึงขยับถอยหลังนิดเดียวค่ะเบอร์หนึ่ง
อ่ะลูกที่เดิมนะลูกนะ
เบอร์หนึ่งลงมาลูกเบอร์หนึ่งขึ้นมา
ขึ้นมาข้างบนเลยลูกสีแดงนะลูกหนูขึ้นไปลูกสีแดงลูก
เบอร์หนึ่งมา โชว์สเต็ปเต็มที่นะลูก
หนูเต้นเป็นไหมลูกเต้นเป็นไหมครับ เป็นครับหนูเขินไหมลูกตอนนี้อายไหม ไม่อายเลยเนาะพอเราเต็มที่เลยนะ อันนี้คุณแม่ตรงไหนมากับใครลูกมากับใคร
นี่
นี่คุณแม่อยู่ข้างหน้าเลยนะ
คุณแม่คุณแม่
อ้าวจัดไปนะลูกนะวันนี้เต้นเมลอนนะลูกอ้าวไป
ไปไป
มา
ไป
ไป
ไปไปไปเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอน
เฮ้ยเฮ้ย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เมลอนเมลอนดีดี เมลอนเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เสียงปรบมือ
เอาส่งเสียงหน่อยครับผม
ให้เบอร์หนึ่งหน่อยจ้าลูกเก่งมาก
ถอยหลังหน่อยลูก
เอาเบอร์หนึ่งพัก
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเมื่อกี้หนูว่าอะไรนะลูก
เบอร์หนึ่งพัก
อ๋อไม่เต้นแล้ว หนู
พัก
สละสิทธิ์เหรอลูกไม่ได้เหรอหนูไม่เคยเต้นเหรอลูก
ทำไมลูกทำไมขอถามเหตุผลเป็นการส่วนตัวทำไมลูก เขินค่ะ
เอานิดเดียวเอานิดเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงมีรางวัลให้
ไม่ ไม่เต้นแล้วได้ไหมคะเขินค่ะ
เอานิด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 ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูก มีตุ๊กตานะ
มีตุ๊กตานะ
ให้ตัดสินใจไปต่อหรือลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างลูกนะโอเคไม่เป็นไรค่ะเอาเสียงปรบมือให้คนสวยนี่หน่อยแล้ว
รับน้องหน่อยรับน้องหน่อย นี่ไงเขาบอกว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ย ทำคะแนนดีไงเห็นไหมนี่น้องไม่กล้าเลยนี่เราเนี่ย
ไม่ลูกอ้าว เบอร์สองมา
มาเบอร์สองสละสิทธิ์ไหมลูก ไม่สละสิทธิ์มา
เบอร์สองสู้ขึ้นมาเลยลูกสีแดงมา อันนี้มาใครแม่อยู่ไหนแม่
แม่อยู่ไหนคุณแม่
แม่อยู่นี่โอ้ เห็นเอวแม่แล้วรู้เลยว่าจะมายังไงวันนี้นะ
ไปนะลูกไป ไป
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 ไปเอ้า
เมลอนเมลอนเมลอนเลยอุ้ยใช่ได้เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอา
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลยอย่าไปไป
เมลอนเมลอนเมลอน
ลูกขอแรงๆหน่อยลูก
เมลอนเมลอนเมลอนเลยเอาขี้เขินนะนี่
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอน
ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ